ผมขอเลือกไปที่ห้า free spin นะครับผมแบบคูณหนักๆครับผม ขอแค่เข้าครับผมสองสามทีเออทีเนี้ยปึ๊บโอ้โห หกหมื่นไอ้เหี้ย โอ้โหสองพันสี่ เชี่ย ก่อนจะไปพบกับความสนุกนะครับผมผมขอฝากกลุ่มไว้นิดนึงนะครับ Auto Bet นะครับเรามีเครดิตแจกกันในกลุ่มนะครับอย่าลืมเข้าร่วมนะครับผม โอเคกับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมมาอยู่วันนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสล็อตลุงหนวดดีไม่ใช่เซ็กลุงหนวดนะครับผม วันนี้ครับเราอยู่ในเกมใหม่นะครับผม ภาพสวยงาม น่ารักมากครับผม Queen Bounty นะครับผม วันนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมเริ่ม bet ที่หนึ่งร้อยนะครับเอ้ยผมเริ่ม bet ที่แปดบาทนะครับแล้วก็อ่าทุนหนึ่งร้อยนะครับวันนี้นะครับผมไปเชียร์ผมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับผมไปนะครับ อือหือมาก่อนเลยครับผมเข้าอย่างสวยงามโอเค king เข้าครับผม queen น้อย queen มาครับผม Q ก็คือ queen ครับผม K ก็คือ king นะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะพูดแบบอย่างเงี้ยนะ เออ เพื่อความตื่นเต้น โอเค Q เข้าครับผมมีอะไรไหมไม่มีครับผมโอ้โห A ครับผม A ไปหนึ่งทีครับเบาๆ A ก็เข้าครับ A กับ Y ครับผมรอบนี้ โอเค โอเคอืมไปดีครับครึ่งสนามครับผมลงมาอีกไม่มีอะไรแล้วครับผมเงียบเชียบเลย โอเค A กับ Y ครับผมสวยงามอลามแท้ สวยงามอลามแท้แผนที่ไปทีหนึ่งทีครับผมเพื่อไปตามหาวันพีซครับผม เออ เออ queen ไปอีก โอ้โหเงียบ อือหือ scatter สองอันสองอันโอ้ A เข้าครับผม A เข้าแล้ว A เข้าแล้วเงียบเลยโอ้โหทำไมเงินลดอย่างเงี้ย Q เข้าเพิ่มไปสี่บาทเอาทำไมโอ้โห queen สองพันเลย เมื่อกี้ Queen Bounty เข้าทีสองพันเลยครับผม แบบแถวยาวเลยนะผมขอปรับ bet นะตอนเนี้ย ผมขอปรับ bet เป็นที่ยี่สิบนะ โอ้โห queen เข้าแถวยาวเมื่อกี้สวยมากครับผม A ไปหนึ่งทีครับผม Q สวย Q อืมสวยครับผมตายไปหลายตัวแล้ว Q เนี่ยอือหือเข้าไปแล้วครับเข็มทิศครับผม โอเค Q เข้าอีกหนึ่งทีโอ้เงียบไปครับผมไม่มีอะไรครับ ชิวๆครับผม เข็มทิศเข้าอีกหนึ่งที เคแบบสวยงาม A ครับเต็มสนามครับผมคูณสามไหมครับสามร้อยกว่าบาท มีแผนที่ครับผมคูณห้าเมื่อกี้นะ สวยงามอยู่นะ ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับผม ผมว่าปรับอีกทีดีกว่ามั้งไปเลย ยาวๆชิคกดาวโยแบบแรงๆ เออ Q เข้าครับผม A เข้าไปหนึ่งทีสวย มีอะไรไหมมีครับมี Y ครับผม มี Y โอ้โหแผนที่เมื่อกี้พึบภาพเลย มัน spoil ข้างบนน่ะ เห็นไหมริมริมอ่ะ รู้เลยว่าอะไรจะเข้าอ่ะ โอ้โห โอเค เข้ามาห้าร้อยสวย Q เข้ามาอีกคูณสองหกสิบห้าสิบคูณสามร้อยห้าสิบครับผม คูณอย่างสวยงาม โอเค เข้าไปอีก มีอะไรไหมไม่มีแล้ว อือหือเงินเริ่มลดไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับผม ปืนใหญ่นิวโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองนะครับผมเมื่อกี้ ผมขอเลือกไปที่ห้า free spin นะครับผมแบบคูณหนักครับผม ขอแค่เข้าครับผมสองสามที เออ ทีเนี้ยปึ๊บ โอ้โห หกหมื่นไอ้เหี้ย โอ้โหสองพันสี่ เชี่ย โอ้โหหนักหน่วงมากครับช็อตนี้ คือแบบตกใจเลยอะ โอ้โหนีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองเข้าทีนี่คือแบบอือหือมหาศาลเลยครับผมทุกคน ดูเงินนะดูยอดนะผม หกหมื่นสองรวมของเก่าหกหมื่นสามนะครับผมตอนนี้ โอ้โห เร็วมากครับผมเร็วมากจริงครับเกมนี้ครับ Queen Bounty ครับทุกคน Q เข้า A เข้าครับผมโทษทีครับผม A K K เข้าอีกทีครับผม ขอโทษครับผมที่พูดติดติดขัดนะครับผมขอโทษนะครับผมโอเค โชวินโอเคครับผมหกหมื่นสามนะครับหกหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบนะครับผม อือหือผมขอปรับ bet นะที่นี้เลยนะครับผมผมขอปรับ bet นะที่นี้เลยนะครับเป็นสี่ร้อยนะครับผมไป เราไปกันต่อครับผมมันมาขนาดนี้แล้วผมว่านะ มันน่าจะไปกันยาวๆชิคกดาวโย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 อย่างนี้เลยแบบรับเอกเลย โอเคไม่มี A โอ้โห A ไม่เชื่อม A ขาด A ตัวที่สามเมื่อกี้ Q นะครับผมยังไงที่ใครยังไม่เคยลองเล่นนะครับเข้าไปดู in game ได้นะครับผมทุกคน ก่อนเล่นนะครับผมมีสตินะครับผมเช่นเคยครับทุกคน โอเค scatter scatter ลงมาไหม scatter ลงมาสวย scatter ลงมาโอ้โหอย่างงามครับผม ไซโครอาร์มตองนิวโครทุย <laughs> ซา free spin นะครับผมพูดผิดอีกแล้ว โอเคไปต่อครับผม นี่ครับเข็มทิศครับหกพันไปก่อนชิวๆครับผม A ไปหนึ่งทีเก้าพันหกครับคืออะไร เชี่ย หมื่นห้าในรอบเดียว เร็วมาก อือ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนหมดแล้วครับ ขึ้นมาหมื่นห้าไอ้เหี้ย โอเคโอเคครับผมไปกันต่อครับเพื่อนๆ เคเข้าครับ เคเข้า A ไปอีกหนึ่งทีเต็มสนามครับผม แปดพันแปด โอเคสวย เต็มสนามที่ แปดพันแปด เลยเหรอ โคตรเยอะ โคตรรวยโคตรโหดโคตรอันตรายเหี้ยเอ้ยเกมนี้ คิวมาอีกหนึ่งทีครับผม เอ ไปหนึ่งที ไม่มีแล้ว ไม่มีโอ้มีเข็มทิศครับผมขึ้นมาสามร้อย ไม่แย่ครับ แต่มันแย่ที่เบสสี่ร้อยแล้วขึ้นมาสามร้อยเนี่ย คิวไปอีกหนึ่งครับผมแผนที่มีแน่ๆครับผมโอเค โอเคครับเต็มสนามครับผม สี่พันเก้าร้อย ครับผม เมื่อกี้เต็มสนามทุกตัวอักษร อืม A และ เค Q นะครับผม Q ไว้ก่อนครับตอนนี้ปืนไม่เข้าเมื่อกี้โอ้โหน่าเสียดายโอเคมี A กับ Y ครับเมื่อกี้ครับผมเห็นนะ A กับ Y แผนที่ไปหนึ่งทีครับ มี K ครับผมสวย ได้อยู่แหละ A เข้ามา K ไหมไม่มีครับผมไม่มีตัวเชื่อม K มารอบนี้ครับผมแล้วก็มีแผนที่หนึ่งทีครับผม รอบนี้นะ มันก็เหนื่อยๆไปก่อนนะครับผมโอ้โห Q ครึ่งสนามโอเค Q อือหือ Q เมื่อกี้ Q ทั้งแถวนะสวยอยู่นะ โอเคครับ Q กับ A ครับได้เรื่องอยู่นะเข็มทิศกับเข็มทิศ A แล้วก็ Y ครับผมรอบนี้ Q เข้านะครับผม Q ไปหนึ่งทีครับผม โอ้โหเกมนี้มันเร็วจริงครับผมผมพูดไม่ค่อยทันเลยอ่ะ โอเค แผนที่อืมสวย โอ้โห เคครับผมขอ Q ไปอีกหนึ่งครับผมมีอะไรไหมมี Q อีกทีนึงสวยไปดีครับคูณห้าแล้วไม่มีเลยโอ้โห เคมาก่อนเคมาก่อนไม่มี เคมาแล้วไม่มี Q มาอีกหนึ่ง Q มาอีกหนึ่งแล้ว A ไปดี A ไปดีสวย A ไปแล้วครับผม Q ไปโอ้โหเต็มสนามครับผม พันกว่าบาท สวยมากเมื่อกี้ อืม A กับ K ครับแล้วก็ Q ตามไปด้วย Q ครับผม สวยครับผมโอเค นาฬิกาครับผม นาฬิกาเฮียอะไรเข็มทิศถูกแล้ว Q ครับเต็มสนามครับผมสวย โอ้โหตอนนี้ดูครับดูยอดแล้วครับ เก้าหมื่นหกพัน นะครับผม เล่นไปแบบชิวๆนะเกมนี้ โอ้โหมันชิลมากอะชิลจัดเลยอะ โอ้โหโอเคสวยอีกไม่มีแล้วโอ้โหเสียดายวายบูดไปเพียบเลยโอ้โหพันห้าครับเอครับผมนี่ครับครึ่งสนามครับโอ้โหเกือบดีนะเกือบดีแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะเมื่อกี้ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ Q ครับ โอ้โห อื้อ ครึ่งสนามไปก่อน Q ไปอีกหนึ่งที ลงมาให้พี่ได้ชื่นใจหน่อยโอ้โหไม่มีเลย โถเอ้ย Q เข้าไปอีกหนึ่งครับ Q โอ้ไม่มีแล้วอย่าบอกนะเอเอ เอเอแล้ว เอเอโอ้โห คิวคิวมาคิวครับผมอืมเอเอไปอีกหนึ่งแผนที่ไม่เข้าเมื่อกี้นะเสียดาย อีกแล้วแผนที่เพิ่งมาเข้าตรงนี้ไม่เป็นไรครับมีเอกหนึ่งทีเออคูณสองไปก่อนมีคิวไหมมีคิวครับผมคูณสามไปแล้วตอนนี้มีคูณห้าแล้วเคเข้าคูณห้าไปดิมีไหมไม่มีแล้วอือ คือจะขึ้นไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยถึงแสนไหมเนี่ยคิวโอ้โห ให้กูเถอะโอ้ คือขึ้นลงไม่หยุดเลยเฮียขึ้นเป็นบันไดเลื่อนเลยโห แม่งเอ้ย อีกหนึ่ง โอ้ เหนื่อยวะ โอ้ยเร็ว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 ทุกคนเล่นแบบมีสตินะอย่าเล่นแบบผมนะ <laughs> อือหือไปอีกหนึ่งครับผมครึ่งสนามอือ scatter ไม่เข้า K เข้ามา K กับนาฬิกาทรายสวยครับผมช็อตนี้ Q ไปอีกหนึ่งครับ โอเคมี A สวย สวยแล้ว โอ้โห A ไปอีกหนึ่ง อือหือ นิ่ง นิ่งเงียบ นิ่งเงียบสงัด โอเคเคเข้าครับผมมีปืนนะผมครับ ปืนครับผมสี่พันกว่า โอเค โอเคไปต่อ ไปต่อทำเหี้ยอะไร ไปต่อแล้วไปต่อทำเหี้ยอะไรไม่รู้แต่ต้องไปให้สุดครับผม มันไม่มันแบบอืมมันต้องไปต่ออ่ะมันต้องไปต่อเมื่อกี้แบบคือมัน feel มันค้างมากอ่ะ มันขึ้นแสนแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้แสนนิดๆแล้วนะแต่แบบผมว่าผมต้องไปต่อเออสวย สองพันสวยครับผมหกร้อยไปอีกหนึ่งทีเคไปอีกหนึ่งสวยพันห้าเอมีไหมมีครับผม ไม่เสียเที่ยวจริงๆครับ อือโอเคครับผมปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองมาอีกนะครับผม โอเค free spin ห้าทีครับผมไปดูกันนะครับผมตอนนี้คือหนึ่งแสนแล้วนะอันนี้คือโบนัสแบบจริงๆเลยนะ ถึงยอดที่ผมต้องการแล้วนะ ไม่ไหมไม่ไหมโอ้โห scatter ซ้อน scatter ไม่มาครับผมโอเคไม่เป็นไร คูณไปจะจบแล้วเออไปหนึ่งทีโอเคเก้าพันครับผม ช็อตนี้สวยมาก แต้มนี้สวยมากครับผม เก้าพันครับ ทีสุดท้าย ขอหน่อย ขอก่อนนะครับขอก่อนครับโอ้โห scatter มัน เลยไปอ่ะ scatter ซ้อน scatter ไม่ได้หรอ โอ้โห โอเคเลยนะครับผมโอเคกับยอดนี้แล้วนะ หนึ่งแสนนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์นะครับผม โอ้โหทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผม Queen Bounty นะครับผม ยังไงก็ลองเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม ผมขอฝากกลุ่มไว้อีกนิดนึงนะครับผมออโต้เบ็ดนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมกลุ่มด้วยนะครับมีกิจกรรมให้เราเล่นกัน มากมายนะครับผม มากมายหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่ว่าเข้าไปเล่นกันนะครับผมเราเล่นเราเล่นกิจกรรมมากมายนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผม ฝาก ช่องด้วยนะครับสล็อตลุงหนวดด้วยนะครับทุกคนโอเคนะครับผมยังไงก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again นะครับ